เรารู้สึกแบบเกรงใจมากๆเลยพี่แบบในใจส่วนลึกของผมอะมันเกรงใจ เพราะว่า เราอะเกรงใจที่ว่าแฟนคลับ แล้วก็เรารู้สึกว่า แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่สบายใจเวลาเวลาแฟนคลับแฟนๆเอาตังค์มาแล้วก็เพื่อจะเหมือนเหมือนว่าโจอี้เนี่ยไอ้ตังค์แล้วถ่ายรูปให้หน่อยแต่สมมติว่าถ้าผมไปทำมันจะดูแบบเฮ้ยเราเห็นแก่เงินหรือเปล่าอะไรแบบนี้ผมก็เลยรู้สึกว่า ถ้าแบบถ้าแบบเอาแบบความสบายใจทั้งสองฝ่าย ก็เราก็เนี่ยพี่ถือมือถือมาเลย ผมถ้าผมร้องเพลงแล้วก็ผมไม่มีดีดกีตาร์หรือพิณพี่เอามือถือมาเลย ผมอะเต็มใจถ่ายให้โดยที่พี่ไม่จะไม่ได้เสียตังค์เพราะว่า ซื้อโต๊ะเข้ามาดูซื้อบัตรเข้ามาดูผมแพงมากเลยนะพี่แต่ละงานแต่ละงานมันโต๊ะสี่ห้าพันอ่ะ แล้วต้องมาเอาเงินมาให้ผมอ่ะมันผมว่ามันเอาเอาเก็บไว้แบบใช้ชีวิตประจำวันตัวเองก็ได้ถ้าสมมติอยากถ่ายรูปผมอ่ะไม่ต้องเอาเงินมาให้ผมเลยนะ เอามือถือมาเปิดกล้องแล้วก็ผมถ่ายให้โดยโดยโดยใจแบบ เราเรา เลยใจแลกใจกันไปเลยแบบ